คุณเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับ พอใกล้จะถึงวันสิ้นปีทีไร ใจมันจะเริ่มเต้นแรงด้วยความหวังอย่างประหลาด เรามักจะหยิบสมุดโน้ตเล่มใหม่ขึ้นมา พร้อมกับปากกาด้ามโปรด แล้วบรรจงเขียนลงไปในหน้าแรก ด้วยลายมือที่ตั้งใจที่สุดว่า ปีหน้าฉันจะเป็นคนใหม่ ฉันจะผอมลง 10 กิโล ฉันจะเก็บเงินให้ได้แสนแรก ฉันจะอ่านหนังสือให้จบ 50 เล่ม หรือฉันจะเลิกนิสัยแย่ๆ ทุกอย่างให้ได้ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นไป วินาทีที่เราเขียนจบ เราจะรู้สึกดีมากๆ เลยใช่ไหมครับ สารเคมีในสมองมันหลั่งออกมาเหมือนกับว่าเราทำสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง เหมือนเราได้กลายเป็นคนใหม่ที่ยอดเยี่ยมคนนั้นไปแล้ว แต่พอเวลาผ่านไปไม่ถึงเดือน หรือบางทีแค่ไม่กี่สัปดาห์ สมุดโน้ตเล่มนั้นก็ถูกวางทิ้งไว้จนฝุ่นจับ รองเท้าวิ่งคู่ใหม่ก็นอนนิ่งอยู่ในตู้ แล้วเราก็กลับมาเป็นเราคนเดิม ที่เพิ่มเติมคือความรู้สึกผิดที่คอยกัดกินหัวใจว่าทำไมเราถึงทำไม่ได้อีกแล้วทำไมเราถึงล้มเหลวซ้ำซาก ถ้าคุณกำลังวนเวียนอยู่ในลูปนี้ ผมอยากบอกคุณว่า วางความรู้สึกผิดนั้นลงเถอะครับ คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณไม่ได้ขี้เกียจ และคุณไม่ได้เป็นคนล้มเหลว แต่คุณแค่กำลังติดอยู่ในกับดักทางจิตวิทยาที่ชื่อว่า โรคความหวังลวงตา หรือ false hope syndrome ครับ วันนี้ในพื้นที่ปลอดภัยทางใจแห่งนี้ ช่องเล่าให้ใจฟู จะพาคุณไปปลดล็อกกับดักนี้ด้วยกัน แล้วเรียนรู้วิธีที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณจริง ๆ ด้วยการเปลี่ยนแค่ 1% โดยที่คุณไม่ต้องพยายามเป็นคนใหม่ แต่เป็นตัวคุณคนเดิมที่มีความสุขมากขึ้นครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาดีๆ ที่เราจะมาเติมอาหารใจให้กันครับ ช่วงเวลานี้กลิ่นอายของเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองเริ่มลอยฟุ้งอยู่ในอากาศแล้วนะครับ หลายคนคงกำลังตื่นเต้นกับการนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่ สำหรับผมแล้ว ปีใหม่เป็นเหมือนเส้นชัยของปีเก่า และเป็นจุดสตาร์ทของปีถัดไป มันเป็นช่วงเวลาที่มีพลังงานพิเศษบางอย่าง ที่ทำให้เรารู้สึกว่าอะไรอะไรก็เป็นไปได้ทุกอย่างครับ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นช่วงเวลาที่แฝงไปด้วยความกดดันมหาศาล สังคมบอกให้เราต้องตั้งเป้าหมาย หรือที่เรียกว่า New Year's Resolution เพื่อนในโซเชียลมีเดียต่างโพสต์เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ หนังสือพัฒนาตนเองต่างบอกให้เราเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่ จนบางครั้งเราก็เผลอคิดไปว่า ตัวตนของเราในตอนนี้มันไม่ดีพอ หรือมันช่างน่ารังเกียจเหลือเกิน จนต้องรีบทิ้งมันไป เพื่อไปเป็นคนใหม่ในปีหน้า ในวันนี้ผมไม่ได้จะมาบอกให้คุณเลิกตั้งเป้าหมายนะครับ การมีความหวังเป็นเรื่องที่งดงามเสมอ แต่ผมอยากชวนทุกคนมาตั้งคำถามกับวิธีการที่เราใช้กันมาตลอดชีวิต ว่าทำไมสถิติถึงบอกว่ามีคนกว่า 90%ที่ตั้งเป้าหมายปีใหม่ แล้วล้มเลิกไปภายในเดือนกุมภาพันธ์ และทำไมยิ่งเราพยายามเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือ เราถึงยิ่งเจ็บปวด เรามาเริ่มทำความเข้าใจกันก่อนครับว่าทำไมเราถึงอยากเป็นคนใหม่ในวันปีใหม่กันนัก มันเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆเลยครับ ที่มนุษย์เราจะโหยหาการเริ่มต้นใหม่ ในทางจิตวิทยาเราเรียกสิ่งนี้ว่า the fresh start effect หรือปรากฏการณ์การเริ่มต้นใหม่ สมองของคนเราชอบจุดตัดของเวลาครับ ไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์ วันต้นเดือน วันเกิด และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันปีใหม่ สมองเรามองว่าวันที่ 1 มกราคม คือเส้นแบ่งเขตแดนที่ชัดเจน ระหว่างตัวฉันคนเก่าที่เต็มไปด้วยข้อบกพร่อง กับตัวฉันคนใหม่ที่สมบูรณ์แบบ เรามักจะโยนความผิดพลาด ความขี้เกียจ และความล้มเหลวทั้งปีที่ผ่านมาทิ้งไว้ที่ปีเก่า แล้ววาดฝันว่าพอข้ามเที่ยงคืนปุ๊บ เราจะตื่นมาพร้อมกับพลังวิเศษ ที่จะทำให้เราลุกขึ้นมาวิ่งตอนตี 5ได้ทุกวัน กินผักผลไม้ได้ทุกมื้อ และเลิกไถโทรศัพท์ก่อนนอนได้ทันที ความรู้สึกนี้มันหอมหวานมากครับ มันทำให้ร่างกายหลั่งสารโดพามีน หรือสารแห่งความสุขออกมา เพียงแค่เราคิดว่าจะทำ เราก็มีความสุขแล้ว เราเสพติดความรู้สึกของการตั้งเป้าหมาย เพราะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราควบคุมชีวิตได้ เรามองเห็นภาพตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด แล้วเราก็หลงรักภาพนั้น แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า ภาพฝันนั้นมันมักจะใหญ่เกินจริง และสวยงามเกินกว่าความเป็นจริงในปัจจุบันของเราไปมาก เราตั้งเป้าหมายจากความเกลียดในตัวเองปัจจุบัน เราอยากลบคนขี้เกียจคนนี้ออกไป เราอยากลบคนอ้วนคนนี้ออกไป แรงขับเคลื่อนของเราคือความไม่พอใจในตัวเอง และเมื่อแรงขับเคลื่อนคือพลังลบ มันมักจะอยู่ได้ไม่นานครับ พอถึงเวลาที่ต้องลงมือทำจริง ๆ เมื่อนาฬิกาปลุกดังตอนตี 5ในเช้าวันที่ 2 มกราคม ความตื่นเต้นมันหายไปแล้วครับ เหลือแต่ความง่วง ความหนาว และความจริงที่ว่าการเปลี่ยนแปลงมันเหนื่อยและทรมาน นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของวงจรความล้มเหลว หรือ False Hope Syndrome วงจรนี้มันเริ่มจาก 1. เราตั้งเป้าหมายที่ยากและสูงเกินไป 2. ในช่วงแรกเราจะมีแรงฮึด เราจะฝืนทำมันอย่างหนัก เราจะอดอาหาร เราจะหักโหมออกกำลังกาย 3. พอผ่านไปสักพัก ร่างกายและจิตใจของเราจะเริ่มต่อต้านครับ เพราะการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วเกินไป คือภัยคุกคามสำหรับสมอง สมองของมนุษย์เราวิวัฒนาการมานับแสนปีเพื่อสิ่งเดียวครับ คือความอยู่รอด สมองส่วนสัญชาตญาณหรือส่วนที่เก่าแก่ที่สุดของเรา มีหน้าที่รักษาพลังงานและรักษาความปลอดภัย อะไรก็ตามที่เป็นกิจวัตรเดิมๆ สมองจะชอบมากครับ เพราะมันไม่ต้องใช้พลังงานคิด มันทำไปได้เลยโดยอัตโนมัติ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพยายามจะปฏิวัติชีวิตตัวเอง เช่น จากคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลย จะลุกมาวิ่งวันละ1 ชั่วโมง หรือจากคนที่กินหวานมาตลอด จะงดน้ำตาลทันที สมองส่วนสัญชาตญาณจะตีความว่านี่คือเรื่องอันตรายครับ มันจะมองว่าการใช้พลังงานเยอะๆ แบบนี้ อาจจะทำให้เราตายได้ในยุคหิน มันจึงสั่งการให้ร่างกายหลั่งสารเคมีแห่งความเครียดออกมา และสร้างความรู้สึกต่อต้าน เพื่อให้เราหยุดทำและกลับไปสู่สภาวะเดิมที่ปลอดภัย หรือที่เรียกว่า homeostasis นั่นคือเหตุผลว่าทำไมการหักดิบ หรือการตั้งเป้าหมายใหญ่โตถึงมักจะล้มเหลว เพราะเรากำลังประกาศสงครามกับสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของตัวเอง และสุดท้ายเมื่อเราแพ้พ่ายตัวเอง สิ่งที่ตามมาคือความรู้สึกผิด เราจะโทษตัวเองอย่างรุนแรงว่าฉันมันไม่ได้เรื่อง ความมั่นใจในตัวเองของเราจะลดฮวบลง และเราก็จะปลอบใจตัวเองด้วยพฤติกรรมเดิมๆ เช่น กินของหวานแก้เครียด หรือนอนดูซีรีส์เพื่อลืมความทุกข์ แล้ววงจรนี้ก็จะวนกลับมาใหม่ในปีหน้า ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ ที่วงจรนี้ไม่ได้ทำร้ายแค่ร่างกาย แต่มันทำลายจิตวิญญาณ และความเคารพในตัวเองของเราไปทีละนิด แล้วทางออกคืออะไร ถ้าเราสู้กับสมองด้วยแรงกายไม่ได้ เราต้องสู้ด้วยกลยุทธ์ครับ เราต้องเลิกเป็นนักปฏิวัติ แล้วเปลี่ยนมาเป็นนักวิวัฒนาการแทน ผมอยากแนะนำให้คุณรู้จักกับแนวคิดที่ทรงพลังที่สุดเรื่องหนึ่งในการพัฒนาตนเอง นั่นคือแนวคิดเรื่อง tiny habits หรือนิสัยจิ๋วครับ หลักการของมันคือการหลอกสมองให้ตายใจ ด้วยการเปลี่ยนแปลงที่เล็กมากๆ เล็กจนสมองไม่ทันสังเกตเห็น เล็กจนสมองไม่รู้สึกว่าเป็นภัยคุกคาม และเล็กจนไม่มีข้ออ้างที่จะไม่ทำ ลองจินตนาการดูนะครับ แทนที่จะตั้งเป้าหมายว่า ปีนี้ฉันจะวิดพื้นวันละ 100 ที ซึ่งฟังดูเหนื่อยตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ให้คุณเปลี่ยนเป้าหมายเป็น ฉันจะวิดพื้นวันละ 1 ที ใช่ครับ ฟังไม่ผิด แค่หนึ่งทีเท่านั้น หลายคนอาจจะแย้งในใจว่า โธ่วิดพื้นทีเดียวมันจะไปช่วยอะไร กล้ามมันจะขึ้นได้ยังไง แต่หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ เป้าหมายของการวิดพื้นหนึ่งที ไม่ใช่เพื่อให้กล้ามขึ้นในวันนี้ แต่เป้าหมายคือเพื่อสร้างนิสัยของการเริ่มต้น และเพื่อทำลายแรงต้านในสมอง เมื่อคุณบอกสมองว่า วันนี้ขอวิดพื้นแค่ทีเดียวนะ สมองจะประเมินแล้วว่า อ๋อ ทีเดียวเหรอ จิ๊บจ้อยมาก ไม่เหนื่อยหรอก ทำก็ได้ สมองจะไม่ส่งสัญญาณต่อต้านออกมา คุณจะสามารถลงไปวิดพื้นได้ทันที โดยไม่ต้องใช้พลังใจเยอะ และสิ่งมหัศจรรย์มักจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นครับ ในทางฟิสิกส์ กฎของนิวตันบอกว่า วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนที่ต่อไป มนุษย์เราก็เหมือนกันครับ สิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การทำ แต่คือการเริ่ม เมื่อคุณลงไปวิดพื้นครบหนึ่งทีแล้ว คุณทำสำเร็จตามเป้าหมายแล้ว คุณชนะแล้ว แต่บ่อยครั้งคุณจะรู้สึกว่า ไหนๆก็ลงมานอนกับพื้นแล้วทำต่ออีกสัก5ที10ทีจะเป็นอะไรไป เห็นไหมครับว่าคุณทำได้มากกว่าเป้าหมายโดยไม่รู้ตัว แต่ถึงแม้วันไหนคุณจะเหนื่อยมากจริงๆ คุณทำแค่หนึ่งทีแล้วหยุด คุณก็ถือว่าทำสำเร็จครับ คุณจะไม่รู้สึกผิด คุณจะรู้สึกดีที่ได้รักษาสัญญาที่ให้กับตัวเอง และความรู้สึกดีนี่แหละครับ คือสารอาหารชั้นเลิศที่ทำให้นิสัยนั้นเติบโตแข็งแรง เรามาดูตัวอย่างการใช้ก้าวเล็กๆ ในชีวิตจริงกันบ้างนะครับ เผื่อคุณจะเอาไปปรับใช้กับ New Year's Resolution ของคุณ ถ้าคุณอยากอ่านหนังสือให้มากขึ้น แทนที่จะตั้งเป้าว่า ปีนี้จะอ่าน 50 เล่ม ให้เปลี่ยนเป็น ฉันจะอ่านหนังสือวันละหนึ่งหน้า หรือแค่หนึ่งบรรทัดก่อนนอน เป้าหมายที่ง่ายจนน่าขำแบบนี้ จะทำให้คุณหยิบหนังสือขึ้นมาได้ทุกวัน โดยไม่มีข้ออ้างว่าไม่มีเวลา ถ้าคุณอยากนั่งสมาธิ แทนที่จะตั้งเป้าวันละ 30 นาที ลองเปลี่ยนเป็น ฉันจะหายใจเข้าออกลึกๆ อย่างมีสติวันละ 3 ครั้ง อาจจะเป็นตอนตื่นนอนหรือตอนรถติด แค่ 3 ลมหายใจที่มีคุณภาพ ดีกว่าการฝืนนั่งหลับสัปหงกครึ่งชั่วโมงนะครับ หรือถ้าคุณอยากเก็บเงิน แทนที่จะตั้งเป้าใหญ่โต ลองเริ่มจากหยอดกระปุกวันละ 10 บาท การทำแบบนี้ทุกวันจะสร้างอัตลักษณ์ใหม่ให้กับคุณ คุณจะเริ่มมองตัวเองเป็นคนรักการออม และเมื่อคุณภูมิใจในตัวเอง พฤติกรรมอื่น ๆ ที่ดีจะตามมาเองครับ คุณเห็นไหมครับว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากจุดที่เล็กที่สุดเสมอ การเปลี่ยนแค่ 1%ในทุกๆวัน อาจจะดูไม่เห็นผลในสัปดาห์แรก แต่เมื่อเวลาผ่านไป 1 ปี ดอกเบี้ยทบต้นของการพัฒนาตัวเอง จะทำให้คุณเปลี่ยนไปจากเดิมมหาศาล โดยที่คุณแทบไม่รู้สึกเหนื่อยเลย เหมือนน้ำที่หยดลงหินทุกวัน หินยังกร่อนได้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากจะเน้นย้ำในวันนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิควิธีการ แต่เป็นเรื่องของ mindset หรือมุมมองต่อตัวเองครับ หัวข้อของเราวันนี้คือ ปีใหม่ไม่ต้องเป็นคนใหม่ก็ได้ทำไมผมถึงพูดแบบนั้น เพราะการที่เราพยายามจะเป็นคนใหม่ มันแฝงนัยยะว่าคนเก่า หรือตัวเราในตอนนี้มันใช้ไม่ได้ มันมีตำหนิ มันน่ารังเกียจ การเริ่มต้นด้วยความรังเกียจตัวเอง มันยากที่จะนำไปสู่ปลายทางที่มีความสุขครับ ลองเปลี่ยนมุมมองดูไหมครับ ลองมองว่าตัวเราในปัจจุบันก็โอเคแล้วนะ เราผ่านอะไรมาตั้งเยอะ เราสู้ชีวิตมาได้ขนาดนี้ เราก็เก่งในแบบของเราแล้ว การอยากเปลี่ยนแปลงไม่ได้แปลว่าเราต้องเกลียดตัวเองคนเก่า แต่แปลว่าเรารักตัวเองมากพอที่จะมอบสิ่งที่ดีกว่าให้กับตัวเอง เปรียบเหมือนต้นไม้ครับ เราอยากให้ต้นไม้โตขึ้น ออกดอกออกผลสวยงาม เราไม่ได้โค่นต้นเดิมทิ้งเพื่อปลูกต้นใหม่ใช่ไหมครับ เราแค่รดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย ให้ความรัก แล้วมันก็ค่อยๆ โตของมันเอง เราก็เหมือนกันครับ เราไม่ต้องโค่นตัวตนเดิมทิ้ง แต่เราแค่บำรุงรักษาต้นเดิมนี้ ด้วยนิสัยจิ๋วๆ ด้วยความเมตตา และด้วยความเข้าใจ และที่สำคัญในการเดินทางของการเปลี่ยนแปลง ความล้มเหลวเป็นเรื่องปกติครับ วันที่คุณกินหลุด วันที่คุณไม่ออกกำลังกาย วันที่คุณขี้เกียจ อย่าด่าตัวเองครับ อย่าบอกว่า นี่ไง ล้มเหลวอีกแล้ว ในทางจิตวิทยา มีอาการหนึ่งเรียกว่า what the hell effect หรือช่างมันเถอะ effect คือพอเราทำผิดพลาดไปนิดเดียว เช่น เผลอกินคุกกี้ไปหนึ่งชิ้น เราจะรู้สึกแย่จนบอกตัวเองว่า ช่างมันเถอะ พังและกินให้หมดถุงเลยละกัน หรือวันนี้ไม่ได้วิ่งแล้ว งั้นหยุดวิ่งไปทั้งอาทิตย์เลยละกัน วิธีแก้คือการให้อภัยตัวเองให้ไวครับ ให้บอกตัวเองด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน เหมือนพูดกับเพื่อนสนิทว่า ไม่เป็นไรนะ วันนี้เหนื่อยหน่อย พรุ่งนี้เอาใหม่ แค่กลับมาเริ่มที่ก้าวเล็กๆ เหมือนเดิม การยอมรับตัวเองทั้งในวันที่ดีและวันที่แย่ คือปุ๋ยชั้นดีที่จะทำให้ชีวิตของคุณเติบโต อีกกับดักหนึ่งของปีใหม่คือ เรามักจะไปผูกความสุขไว้ที่เส้นชัยครับ เราบอกตัวเองว่า ฉันจะมีความสุขก็ต่อเมื่อฉันผอมลง ฉันจะภูมิใจก็ต่อเมื่อฉันรวย ซึ่งมันทำให้ระยะทางระหว่างวันนี้ถึงวันที่สำเร็จเต็มไปด้วยความทุกข์และการรอคอย แนวคิดเรื่องนิสัยจิ๋วสอนให้เรามีความสุขกับการเดินทางครับ ความสุขไม่ได้อยู่ที่ตอนน้ำหนักลดครบ 10 กิโล แต่อยู่ที่วินาทีที่คุณใส่รองเท้าวิ่งสำเร็จ ความภูมิใจไม่ได้อยู่ที่ตอนมีเงินล้าน แต่อยู่ที่วินาทีที่คุณหยอดเหรียญลงกระปุกในวันนี้ เมื่อคุณย้ายความสุขมาไว้ที่การกระทำในปัจจุบัน คุณจะมีความสุขได้ทันที คุณจะรู้สึกถึงชัยชนะได้ทุกวัน และพลังงานบวกจากการสะสมชัยชนะเล็กๆ เหล่านี้แหละครับ ที่จะผลักดันให้คุณทำมันไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งที่คุณเงยหน้าขึ้นมา คุณอาจจะพบว่าคุณเดินทางมาไกลกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ตอนแรกเสียอีก ชีวิตไม่ใช่การวิ่ง 100 เมตรเพื่อเข้าเส้นชัยแล้วจบกันครับ แต่ชีวิตคือการวิ่งมาราธอนที่ยาวนาน มันคือวิถีชีวิต มันคือสิ่งที่เราทำซ้ำๆในทุกวัน ดังนั้น อย่ามัวแต่จ้องมองยอดเขาที่สูงชันจนท้อใจ แต่ให้ก้มลงมองเท้าของตัวเอง แล้วก้าวไปข้างหน้าอีกแค่หนึ่งก้าว ก้าวเล็กๆ ที่มั่นคงสำคัญกว่าก้าวใหญ่ๆ ที่สะดุดล้มเสมอนะครับ คุณผู้ฟังครับ ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ ผมไม่อยากให้คุณกดดันตัวเองด้วยรายการเป้าหมายที่ยาวเหยียด และเต็มไปด้วยความคาดหวังที่หนักอึ้ง ลองวางสมุดโน้ตเล่มนั้นลงก่อน หลับตาลงเบาๆ แล้วถามใจตัวเองจริง ๆ ว่า อะไรคือสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่ถ้าเราทำแล้ว เราจะยิ้มให้ตัวเองได้กว้างขึ้น แล้วเราสามารถทำมันได้เลยตั้งแต่วันนี้ โดยไม่ต้องรอวันที่ 1 มกราคม อาจจะเป็นการดื่มน้ำเปล่าเพิ่มขึ้นหนึ่งแก้วหลังตื่นนอน การยิ้มให้ตัวเองในกระจกหนึ่งครั้ง หรือการพูดขอบคุณใครสักคนหนึ่งประโยค เลือกมาสักอย่างหนึ่งครับ แล้วทำมันให้เป็นเรื่องง่ายๆ ง่ายจนคุณปฏิเสธไม่ลง ง่ายจนคุณรู้สึกว่าไม่ทำไม่ได้ และถ้าวันไหนคุณเผลอลืมหรือทำไม่ได้ ก็อย่าลืมให้อภัยตัวเอง โอบกอดตัวเอง แล้วเริ่มต้นใหม่ในวินาทีถัดไป ไม่ต้องรอปีหน้า ไม่ต้องรอเดือนหน้า วินาทีนี้แหละครับ คือเวลาที่ดีที่สุดของการเริ่มต้นใหม่ จำไว้นะครับ คุณไม่ต้องเป็นคนใหม่ที่ใครๆ บอกว่าดี แต่จงเป็นคุณคนเดิมที่รักตัวเองมากขึ้น ที่ใจดีกับตัวเองมากขึ้น และค่อยๆ เติบโตไปในจังหวะของตัวเอง ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีแห่งความเบาสบาย เป็นปีแห่งความสำเร็จเล็กๆ ที่เรียงร้อยกันเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ และขอให้คุณภูมิใจในทุกๆ ก้าวที่คุณเดิน ไม่ว่าจะก้าวสั้นหรือก้าวยาว แค่คุณยังก้าวต่อไป คุณก็ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วครับ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางและรับฟังเรื่องราวดีๆ ในวันนี้นะครับ ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกใจฟู รู้สึกมีกำลังใจ หรือได้ไอเดียในการตั้งเป้าหมายแบบใหม่ อย่าลืมกดติดตามและแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ เผื่อว่าเขาอาจจะกำลังต้องการได้ยินเรื่องราวแบบนี้อยู่เหมือนกัน และถ้าใครมีเป้าหมายจิ๋วหรือ tiny habits ที่ตั้งใจจะทำในปีใหม่นี้ ลองพิมพ์มาแชร์กันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมรออ่านและรอเป็นกำลังใจให้ทุกคนอยู่ครับ สำหรับวันนี้ขอให้คุณมีความสุขกับการเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นวันละ 1% นะครับ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้า และขอให้หัวใจของคุณฟูฟ่องตลอดไปครับ สวัสดีครับ